สวัสดีพี่นอ้องกลับมาพบกับบาร์ไตชาแนลคือเก่าเนะาะมืเอนี้เฮาการ์ผ่านมาเหตุกานานะพี่น้องเนาะเหตการณ์ก็คือแหตงาน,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 งานปั้นเขาคือเก่าเนาะแต่ว่ามืเอนี้เขากล่ะผ่านมาทางนั้นนะน้ากองเขาอีกล้เนาะผ่านมาทางกองเขามองเขาสีมาปัน่นเนาะก็ค,คือกองนั้นเนาะพี่น้องเนาะก็เลยไม่เห็นทางนั้นจะคลองนาขึ้นนั้นว่านคนเกี่ยวกับเขาเนะาะดอวา วาดนานะิจ้างเนี่ยแหละวาดนี่แหละเนาะพี่น้องไม่ตีแตะนองเนะาะเกี่ยวเขาเนาะกับหลายคนเนาะเกี่ยวกโอ้หลายคนเนะพี่น้องนนะเป็นซีฟเกี่ยวว่ามือเสาร์นี่ก็ได้หลายเต๋อพี่น้องประมาณนี้เนาะตะแรงกับตัวแรงเป็นกระสีฮุบเนาะฮุบใส่กองเาก็สิบปันนะ่นเนาะหลายคนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าปีนี้ก็ท่านทางบอกว่าคนกับ ใส่เขาอินใส่เขางันลายเนาะพี่น้องเนาะใส่เของงันลายแล้วก็มันก็เลยได้เกลี่ยน้ำลังแน่เนาะเรือบ้านเขาเขาเอินเขาเยี่ยเขาอีปอกนะพี่น้องมันก็เป็นเขาที่ว่าค่อนข้างงันแน่เนาะ ปันเข่าตามเคยน,นนะครับน,น,นะน้กับมีกับมีอยู่ประมาณ2อสล้านเนี่ยนะแต่ว่าแต่ะละเมื่อกับบอได้อัปเดตแลอดทีนะ่น้องนะนสงานปันนน่นมาผวากับมมิเวลานะอีกอย่างกับมีตากองนะก็ะเลยมีเวลาทงานหลายหลายๆยนะ่าะ เดี <ih az violin beeping warfare> <va> okay. ๋ยวหลายคนสักกี่โมงนัดเหรอเนาะน้ำสาน้ำใจหลังเดี๋ยวเขาไปนำลบเงินเป็นนำนักหน่อยเนาะก็เหมือนไปแบบหนึ่งเนาะหลายคนสิกรับเมื่อยก็คือโบ่เมื่อยเนาะเหรอแต่ว่าคันตะกี้กับสีมีเนาะแบบวานเกี่ยวเขาสิเนาะวานนำนาสิเนาะ ก่อนเนะาะแต่ว่าชิมือนี่ก็เริ่มอยากหายากแล้วเนาะเพราะว่ามันก็มีในเรื่องของเครื่องจักรเข้ามาเนาะมันก็ทันสมัยไปเนาะลักษณะการทำงานแบบนันก็หายไปเนาะแต่ว่าหาเบิ่องในยากเลยเนาะสำหรับงานแบบว่าเกี่ยวกับเขาเกี่ยวกน้าว่านั่นน้ำไถ่น้ำน้ำที่เราเนาะมันก็เริ่มไม่อยากนี่แล้วเนาะเพราะว่าต่างมันเป็นต่างเหตุของไปของมันไปทีเนาะ บ้านเดี่ยวหลือบ้านพาดพร้อมนักบ้านตีเข่าเนาะสมัยตะกี้เนาะพี่น้องสมัยข้าวนะข้าวก็ยังได้เห็ดอยู่เนาะมาตายก็ยังได้เห็ดอยนะูอะนะ่เนาะเพราะว่าช่วงพาดเข่าตีเข่าค้นเข่าค้นน้ำใสเกลี่ยเนี่ยเนาะตอนนั้นก็ยัง่ตายกรยังได้ยังเกิดทันอยู่ยังได้เห็ดอยู่เนาะเขาก็ยังหลายเนาะพี่น้องเนาะอาจจะเป็นเขากัน งีเนาะคือตรงนือเนือึงก็จะเป็นพวกเขาโดเนาะตอนนี้รถปัสกลงลงมากนะแสดงแสดงไว้เมื่อกี้ไว้ไว้เน่เขาช่หอดใช่หรือะ งามนะพี่น้องเป็นพวงครัาบเขานาวานพี่น้องบางบอลทางหดมีนะเนาะอันนี้ยังหน่อยนะนแต่บางมองบอลกเศ้าสามสิบนะสรับงานวานเขาวานเกี่ยวเขานะอันเฉพอใบนบ้านนะฮะก็เห็นนี่พี่น้องบ้านเ่าตายนี่ก็เห็นนี่นะ กานมาแต่ไม่เจอใส่จักเกี่ยวรถเกี่ยวพนะี่สันเนาะมันจนะรถรถปั่นเนากับลงมาห่อนน้ำเนานะแล้วก็ได้ไปปั่นเขาก่อนเนาะแล้วคลิปนี้ก็เป็นคลิปเกี่ยวเขาเนาะพี่น้องเนาะเกี่ยวเขา,นะขานาวานเนาะคลิปนี้ก็จบทีน่นี้เนาะ ถ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องมันเป็นกำลังใจให้บ่ตายสิไเวียกสู่งานเนาะแล้วก็เฮ็ดคลิปต,ต่อไปแหละเนาะสําหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าสวัยดี